ที่จังหวัดฉะเชิงเทราอย่างเต็มนะครับ โดยเนี่ยมีการผูกพันกับคุณพ่อคุณแม่มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพื่อให้เยาวชนที่รุ่นใหม่นั้นเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรมครับ
การอยู่กับธรรมชาติ
พูดถึงเรื่องของการดูแลประชาชนนะครับประชาชนเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยล่าสุดนะครับ
ก็จะได้ความ สงบ
ข้าราชการประจำ
ความสงบความเย็น
ประชาชนกลุ่มเสี่ยงและก็ประชาชนทั่วไปนั้นเข้าสู่ระบบการ
อยู่ที่ใครจะเลือกอยู่ครับ
นะครับดำเนินรายการณคำสั่งของพระพุทธเจ้าทรงประกาศอย่าง
อันนี้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่าอยู่กับอะไรก็จะ
แก่ประชาชน นั้นไปจากโลกนี้ด้วยนะครับเป็นการเผยแพร่
ประมาณอย่างนี้ อยู่เมืองก็อีกอย่างนึง
เยาวชนคนรุ่นใหม่นั้นได้เชื่อมโยง
จะมีแต่
เสียงนะครับสามารถที่จะ
ความวุ่นวาย
เริ่มต้นชีวิตใหม่และเป็นคนดีของสังคมด้วยนะครับโดยเรื่องนี้
จะแตกต่างกับการอยู่กับธรรมชาติครับ
หลังจากที่เป็นหน้าโดย
เสร็จจากนี้ผมก็ต้องเข้าเมือง
ตำบล นะครับ
เพื่อไปอยู่กับความวุ่นวายอยู่กับการแสวงหานะครับ
ส่วน
ไม่มีจบมีสิ้น
ที่
วันแล้ววันเล่า
เน้นการจัดการบริโภคการเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ผมทำงานมา
ส่วนที่เกี่ยวข้อง
30 กว่าปี
นะครับโดยที่หน้าของ
ก็ต้องทำต่อไปนะครับ
เรื่องการ
ไม่มีจบมีสิ้น
นะครับ
นอกจากที่
สมทบทุน
เราจะไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้แล้ว
แสนคน
แต่เราก็
โครงการจำนวนเงิน
มีวิธีการแสวงหาความ
นะครับก็เป็นการ
สบายใจมั่งนะครับ
การดำเนินการ
มีหลายๆอย่าง
5
ผมไม่ได้ทำแค่อย่างนี้อย่างเดียวครับ
ด้วยมีผู้เข้าร่วมโครงการ
ไม่ได้แค่มาอยู่กับ
15 คนนะครับก็จะเป็นผู้ที่เคย
ทุ่ง นาในป่าหรือธรรมชาติ
ด้วยกลุ่มเยาวชนด้วยนะครับแล้วก็
ผมมีกิจกรรมอีกหลายๆอย่างที่
การบำบัด
ผมทำ
ประชาชนบินเข้าไปด้วยจำนวน นะครับแล้วก็ ความจำเป็น